ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราจะมาบันทึกรายละเอียดเงินในบริษัทนะคะ เป็นเงินเพิ่มและเงินหัก เราจะไปเข้าที่เมนูหลักนะคะ ไปที่ฐานเมนูตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปที่ อ่า เพิ่มแก้ไขรายการเงินเพิ่มนะคะ ดับเบิลคลิกค่ะ เราไปตรง เอ ที ที นะคะ เบี้ยขยัน แล้วกด เอฟ สอง ค่ะ แก้ไข สักครู่นะคะ ขอโปรแกรมช้านิดนึง ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ เราก็จะทำการเชื่อมข้อมูลนะคะ เชื่อมโยงบัญชี โดยการเราจะใส่ตรงนี้นะคะ เป็นเงินเดือนและโบนัสพนักงาน เงินเดือนและโบนัสพนักงาน จะตรงกับเลขบัญชี ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ตรงนี้เราจะใช้เป็น T นะคะ ก็คือเงินเพิ่มประจำแต่ไม่ได้รับตลอดทั้งปีภาษีนะคะ นำมาคำนวณเฉพาะเดือนนั้นนะคะ ส่วนตรงนี้ปัดเศษสตางค์นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น T ค่ะ ปัดเศษ ส่วนตรงนี้เป็น Y นะคะ คือนำเสนอ ตรงเพิ่มตรงนี้ก็เป็น N เป็น N ตรงนี้ถูกต้องหมดแล้วนะคะ ไม่มีอะไรแก้ไขกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ กด Escape ออกนะคะ จากนั้นเราจะไปที่เพิ่มแก้ไขรายการเงินหักนะคะ ต่อไปตรง เอ บี เอส ขาดงานนะคะ เราจะ เอฟ สอง แก้ไขค่ะ เราจะทำการเชื่อมบัญชีนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ ก็คือเงินเดือนและโบนัสพนักงาน ค่ะ รหัส ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ตรงนี้คือปัดเศษเป็น Y นะคะ ขออภัยค่ะ ตรงนี้เป็น T ส่วน ตรงนี้เป็น Y นอกนั้นก็คือถูกต้องหมดแล้วนะคะ เราก็จะทำการคลิก เอฟ สิบ นะคะ แล้วก็กด Escape ออก เมื่อเราเข้าไปดูนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็ไม่มีรายการลดจะแก้ไขแล้ว เอ้ย ขออภัยค่ะ ไม่มีรายรายการหักจะแก้ไขแล้ว หรือเพิ่มแล้ว หรือเราจะเพิ่มข้อมูลเข้าไปในรายการหักแล้ว เราจะกด Escape ออกค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ